เออ นะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น แอป อัปเดตนะครับทุกคน นะก็
ฟังก่อนนะ
ไอ้โคตรแรก ไอ้เนี่ย ช็อตบอ
พี่กลับมานี่พี่
ย โอ้ยแลกแลกแลกโอ้ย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 แลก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  เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ไอ้เหี้ยผีเปล่าวะ
โอ้โห แต่ไม่ได้ ดูกูต้องโดดด้วยนะ ฟังน่าเกลียดเลยกูว่า
แต่ว่า
มันไม่เหยียบอ่ะเหยียบแล้วมันเป็นอะไรเลย
เพราะว่ามันยิง ไม่ได้เหยียบ
กูโดนยิงขนาด
บาดหาวัดหาวัดบาดหาวัด
โอ้
เหตุนี้ล้วนจากฉันทั้งปวง เธอถึงใจดีได้
โอเคมันมีโล่มาด่าแล้ว เอ๊ะ ตัวมันเนี่ย
ไม่โดนเลยมันรับก็ได้ นี่ผมหัวอะไรวะเนี่ย
เอา
ตกฟองหรือตกฟอง เดี๋ยวครับผมมีคนไม่มีฟอง เดี๋ยวที่นี่ไปทางเรือ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
กูดาวอยู่เว้ย
กูปางตาย
บางตา
ทำไมอ่ะ
ตูเลยวะ
เหตุนี้ล้วนจาก ฮะ ปลาบันปลาปลาบันปัน ไม่ทำไม เป็นอย่างพวก
นี่นี่ถ้าเปลือกไงถ้าเหยียบไปแล้วมันจะเหยียบมันไม่ได้
พวกมันเห็นแต่เปลือก
กูเหยียบแล้ว
บอกแต่จริงคือมันยังข้อมูลเลยนะ
ไอ้เหยียบไปรอบนึง
เลิกเล่นกล้วยเลยไอ้เหี้ยกล้วยมันกาก
อ๋ อก่อนจ้ะ
เป็นไอ้เหี้ย มึงเล่นตัวอะไรอ่ะมันมีตัวที่ดีกว่านั้นเยอะอยู่
มาเธอถึงใจดีได้ ฉันรู้อยู่เหตุนี้
เกียร์อย่างเงี้ย ก็ไม่มีเกียร์หรอกไอ้เหี้ย
ปวง
ตัวอะไรก็ตามแต่เมนี่กับหมอพวกนั้นอ่ะ
แกอยาก พวกเตะละโกงสุด
ป้องกันแล้วต่อยได้ ถ้ามีนะมันมีอยู่วันที่มันกระสุนได้ป้องกันแล้วจะต่อยได้
ไม่
ไม่เหรอ
เกตอีกแบบอะที่มันล่องหนอะ
กูได้สูงได้อยู่ อ๋อกีน้องหนกูก็มีกูถืออยู่ตายที่ไหน ต่อยได้ไงแต่ว่ากูดาว40วิ
กูก็ล่องหนมันมาหากูล่องหนกลับหายเลย
แต่มึงตายก่อนครับ แต่มึงตายก่อนไอ้เหี้ย
ไม่กูยังไม่ได้ไป
คอยรอบนี้บ่มีพระเจ้า
บุมีมันไม่ใช่รอบพิเศษถ้ารอบพิเศษมันจะแจ้งเตือน
เนียน
แล้วมันไม่โผล่มาทั้งตัวด้วยนะมันโผล่
มันนั่งอยู่
skill ไหนบ้างเป็น skill ตี
แอะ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 
M1 มันเขียนอยู่ M1
นี่หาคนเพราะคนแม่งบ่
เห็นมันแลนอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวนะ อาจจะไม่มันมีคันโยกที่มันสามารถทำลายบันไดได้ปะ
ขั้นจุดไหน วิ่งหรอกล่ะ
กดที่ skill อีกที
มันหลอกหุ่นนะ
มันจะเลิกล่องหนเป็น เย้ วิ่ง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 
เนี่ยมันพูดหลังเกิดแม่งเลยฮะ
มันจะฆ่าไอ้เหี้ย
เหตุนี้ล้วนจากฉันทั้งปวง
โอ้
อย่าเพิ่งยิงตอนนี้
เลือดได้เพิ่มมา15เลือดอะไรวะ กูเพิ่มมา20มันมีเลือดอีกเพิ่มมา15
มันหามาเกิดอีกเลย
ยิงเลย ยิง แม่งกูดาวตัวนี้โหดมาก โอ้ป้องกันได้อีก
คัดเอาได้เอิร์ดคัดเอาอยู่ใส่วะคัดเอา
อ้าวมันไม่มี แล้ว นี่ดิตายอยู่ทุกคนจะมาเลยใช่ เดี๋ยวจำไม่ได้เลย
หูเยอะจะบอกซื้อ
มันเป็นเกย์
มันเกต
ดาวเดียววะ
โง่กันนะ น่าตีอะไร
ตายแล้ว โคตรแรง
โคตรเล็ก
เฟรมไม่อือไปแล้ว เฮ้ยกูยังได้สกิลเหี้ยข่าวไม่ได้แล้ว
บอกไม่เท่าไหร่
ร่อย
เลือดอัพรอดชีวิตไม่ได้เลย เล่นเป็นเกียร์เลย
หายิง ใส่ปืนพก กูจะโม่พี่ เอาชิ
มันน่าจะเลือดเลย20ละ
สิบ ตอนนี้กูเหลือ10
ไม่น่าตัวเราบวมนะว่ามันคือกูเดียวครับ
เอ้ากูหัดดอกแม่ไม่ได้อ้วน
ไม่ มันอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะ
เออแม่งสิว่าขึ้นเรื่อย
อ้วนสมเหตุสมผลเลย ลงมาควายลูกกู กินกินกิน กินฟอกกินฟอก
พี่มันแต่แล้วพวกแล้วก็มันบอกว่ากินหยังกินน้ำแน่
โอ้ แล้วมึงดูตัวกูดิเอฟโคตรบวมไอ้เหี้ย
ก็กินเลยสิล่ะ
โอ้พอแล้ว
ตีนนิ้วฟกเล็ก
แตกมันเป็นด้านดูไป โอ้โห
ฟกเล็ก
โอ้จูมันไม่ได้อยู่
พี่บอกมันมีสามหลังเว้ยมันตีหลุมบ่ได้
นั่นแหละมันตีกูไม่ได้มันเพราะเกมนี้มันตีประมาณนี้
ว่าแก
50กูเห็นมันแรงมาหากูเลย เหลือ30 45ของกูเหลือ20ไอ้เหี้ย
เก็บแล้ว
กูเก็บแล้วมึงฆ่ากูไม่ได้
แม่งเลยแย่
คือเลือดเหลือ17อะตอนนั้นกูตีกูโดนอะถ้ากูไม่ป้องกันอะกูตายอย่างเงี้ยได้ กูรอดอุ้ยรอดได้เลยเหี้ยต้องตายตายโอ้โห
แบบ English or Spanish โอเค
กูตายน่าจะตัวพิเศษว่ะ
ค้าไม่ดี
ครับ
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ